ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรยังไงโปรแกรมฟุตบอลยู-23 ปีชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มช่องทางการชมสดประจำวันที่ 11 กรกฎาคมนี้โดยโปรแกรมฟุตบอลยู-23 ปีชิงแชมป์อาเซียนในรอบแบ่งกลุ่มช่องทางการชมสดประจำวันที่ 11 กรกฎาคมนะฮะซึ่งฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนชุด U23 ปี 2025 มีประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 15-29 กรกฎาคมโดยโปรแกรมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกรุ๊ป A โดยจะแข่งพร้อมกันทั้ง2คู่เวลา 20 นาฬิกาโดยอินโดนีเซีย U23 ปีจะเจอกับมาเลเซีย U23 ปีฟิลิปปินส์ U23 ปีจะพบกับบรูไนชุด U23 ปีทุกคู่ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube Facebook ไทยรัฐสปอร์ตซึ่งตารางคะแนนณปัจจุบันอินโดนีเซียนั้นแข่ง2นัดชนะไป2แพ้ไป0มีทั้งหมด6แต้มเต็มต่อมาจะเป็นทางฝั่งอันดับที่2แข่งทั้งสิ้น2นัดชนะ1แพ้ไป1มีทั้งหมด3แต้มต่อมาจะเป็นมาเลเซีย U23 ปีแข่งไป2นัดชนะไป1แพ้ไป1มีทั้ง3แต้มและอันดับ4เป็นของบรูไน U23 ปีแข่ง2นัดชนะไป0แพ้ไป2มีทั้งหมด0แต้มผลต่างประตู-14ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ กรุ๊ป A นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคือฮาเป็นอย่างมากนะฮะเมื่อทางด้านของฝั่งเวียดนามตีข่าวช็อกเลยนะว่าไทยอันดับที่3ได้สิทธิ์ในการลุยศึกใหญ่ระดับทวีปได้ยังไงส่วนเวียดนามเป็นรองแชมป์กลับไม่ได้ไปเมื่องานนี้เวียดนามตีข่าวช็อกว่าไทยอันดับที่3ได้สิทธิ์ในการลุยศึกใหญ่ระดับทวีปในครั้งนี้ซึ่งเวียดนามคนที่ได้รองแชมป์กลับไม่ได้ไปซะอย่างนั้นเมื่อกลายเป็นประเด็นฮือฮาในวงการวอลเลย์บอลไทยชายนะฮะเมื่อสื่อเวียดนามรายงานข่าวด้วยความประหลาดใจหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย SEA V League 2025 สิ้นสุดลงไปโดยทีมชาติไทยจะจบอันดับอยู่ที่ 3 ของตารางคะแนนกลับได้สิทธิ์ไปเข้าร่วมการแข่งขัน AVC Men Nation Cup 2026 ในขณะที่ทีมชาติเวียดนามซึ่งจบตำแหน่งรองแชมป์กลับไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันรายการระดับทวีปดังกล่าวซึ่งการแข่งขัน SEA V League 2025 ที่เพิ่งจบลงไปทีมชาติอินโดนีเซียคว้าแชมป์สมัยที่ 2 ในบ้านของตนเองพร้อมทำคะแนนรวมแล้วสูงสุดคว้าตำแหน่งแชมป์ไปครองส่วนเวียดนามจบอันดับที่ 2 ผลงานเหนือกว่าไทยรวมถึงการเอาชนะไทยได้ทั้ง 2 สนามที่พบกันแต่กลับชวดตั๋วสู่เวทีระดับเอเชียได้ยังไง ตามประกาศของฝ่ายจัดการแข่งขันทีมที่ได้สิทธิ์เข้าร่วม AVC Ben Nation Cup 2026 มีเพียงแค่อินโดและก็ไทยเท่านั้นทำให้เกิดคำถามจากแฟนบอลวอลเลย์บอลเวียดนามจำนวนมากแต่อย่างไรก็ตามการคิดคะแนนจะมีการคิดคะแนนโดยรวมทั้ง2สนามที่ถูกจัดขึ้นที่ฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซียในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเด็ดขาดอยู่ที่กรรมการครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรดราม่าซะอย่างนั้นเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงกุนซือมาเลเซียชุดU23 ปีบอกได้เลยว่าไม่ประมาทก่อนจะดวลกับอินโดในแมตช์ตัดสินสู่รอบรองนะโดยกันนี้นาฟูซีซาอินเฮดโค้ชทีมชาติมาเลเซียU23 ปีกำชับลูกทีมห้ามประมาทก่อนจะดวลกับอินโดในเกมส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มโดยทีมชาติมาเลเซียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2025 รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป A นัดที่ 2 โดยถล่มเอาชนะบรูไนไปได้ 7-1 โดยผ่านไป 2 นัดมาเลเซียชุดU23 ปีมีทั้งหมด 3 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ตามหลังอินโดนีเซียอยู่ 3 แต้มก่อนที่2ทีมจะมาวัดกันในเกมสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มเพื่อชิงตั๋วเข้ารอบรองชนะเลิศที่เกิดขึ้นส่วนนักของฝั่งทางนาฟูซีซาอินได้เปิดเผย บอกว่าสกอร์มันออกมาดีก็จริงแต่พอเสียประตูไปแล้วมันก็ดูไม่สมบูรณ์แบบเราจะได้เรียนรู้จากสิ่งนั้นและก็กลับมาให้ได้ดียิ่งขึ้นนะโดยผมไม่อยากจะให้ทีมลืมตัวไปกับชัยชนะครั้งใหญ่นี้เร็วเกินไปเพราะความท้าทายใหญ่กว่ากำลังรอเราอยู่ในช่วงเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกับทางด้านของฝั่งอินโดนีเซียโดยเกมกับอินโดนีเซียเป็นเกมที่ทุกคนนั้นรอคอยและก็เป็นเกมที่หนักที่สุดเพราะเราต้องเจอกับเจ้าภาพและก็หนึ่งในทีมเต็งแชมป์ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเราต้องหาวิธีเอาชนะให้จงได้เพื่อผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนาซิโฟซาอินก็ได้กล่าวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีของทีมชาติมาเลเซียU23 ปีจะพบกับอินโดนีเซียในเกมส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มที่สนามเกโลราบรุงกาโนในวันที่ 21 กรกฎาคมเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันมาเลเซียใช่ว่าจะย่อยที่ไหนนะครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสุพิษพิทักษ์ธรรมเปิดเผยถึงเหตุการณ์ประสบการณ์ในการที่จะเป็นเจ้าภาพคิงส์คัพโดยสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาโพสต์คลิปเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์หลังจากที่ได้ร่วมงานกับ FA Thailand Award 2024 โดยก่อนจะมีการประกาศผลเจ้าภาพฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 ในช่วงเที่ยงคืน ครั้งที่ 51 นะฮะช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา และก็ได้รับข้อมูลว่าสงขลาเนี่ยจะได้เป็นเจ้าภาพจึงเดินทางไปที่กรุงเทพตั้งแต่เช้าวันที่ 16 กรกฎาคม ซึ่งตอนเข้างานทีมงานสมาคมก็ได้เข้ามาร่วมยินดีที่ได้เป็นเจ้าภาพแต่เมื่อประกาศเจ้าภาพก็ทำให้ตนและก็ทีมงานแทบช็อกเพราะผลออกมาคนละทิศคนละทางอย่างที่คิดอย่างไรก็ตามแม้ว่าจังหวัดสงขลาจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพคิงส์คัพในปีนี้แต่ก็จะมีแมตช์การกุศลคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างบุรีรัมย์ปะทะกับ BG ปทุมวันที่ 11 ตุลาคมที่สนามตินสุรดลแทนในครั้งนี้นั่นเองนะก็ผิดหวังเล็กน้อยนะฮะที่จังหวัดสงขลาไม่ได้จัดแต่ก็ไม่เป็นไรครับให้น้องใหม่อย่างกาญจนบุรีลองดูสัก1ปีก็แล้วกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ทางด้านของฝั่งฉลามชลได้ BG Sport หนุนลุยศึกไทยลีกนะ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะครับผมฉลามชลชลบุรี FC ก็เรียกว่าได้รับข่าวดีหลังจากที่ BG Sport เจ้าของช่องถ่ายทอดสดฟุตบอลและก็คอนเทนต์ด้านการกีฬาชั้นนำของประเทศไทยเข้ามาสนับสนุนทำศึกไทยลีกในฤดูกาล 2025 โดยบิ๊กจีจิรศักดิ์โจมทองผู้ในการของฝ่ายการตลาดและก็สื่อของสโมสรชลบุรี FC ได้เปิดเผยบอกว่าก่อนอื่นเลยนั้นต้องขอขอบคุณทาง BG Sport ที่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนของสโมสรซึ่งในฤดูกาลใหม่นี้จะมีป้ายโฆษณาของ BG Sport ในสนามชลบุรีไดกินสเตเดียมในทุกการแข่งขันรวมไปถึงมีโลโก้ BG Sport ที่ป้ายทางเดินของ Big Zone และก็อยู่บนชุดซ้อมของนักฟุตบอลทุกคนที่เกิดขึ้นโดยผมคิดว่าการเข้ามาเป็น partner กันในครั้งนี้ ถือว่าเป็นอีกนะผมก้าวสำคัญของความร่วมมือกันระหว่างสโมสรฟุตบอลและก็สื่อกีฬาชั้นนำที่จะเรียกว่าช่วยให้การสนับสนุนและก็ส่งเสริมวงการลูกหนังไทยให้เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนซึ่งผอ.การตลาดฉลามชลได้กล่าวปิดท้ายสำหรับทางด้านของฝั่ง BG ปทุมนะครับผมก็นอกจากจะถ่ายทอดสดฟุตบอลแล้วยังมีคอนเทนต์กีฬาอื่นๆซึ่งก็สามารถติดตามได้ทางช่องYouTube BG Sport แล้วก็ติดตามข่าวสารได้ทางช่องนะฮะBG Sport Facebook Fanpage ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันถือว่าเป็นอะไรที่ดีเป็นอย่างมากเลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ รอบวกได้เลยทีมชาติไทยชุดU23 ปีพร้อมกับดวลติมอร์เลสเต้ศึกชิงแชมป์อาเซียนแล้วตัวทีมชาติไทยชุดU23 ปีทำการซ้อมก่อนจะเจอกับติมอร์เลสเต้ นัดแรกในศึกชิงแชมป์อาเซียนวันเสาร์นี้โดยมีความพร้อมแบบสุดๆในการเจอกับคู่แข่งในครั้งนี้โดยฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีทำการลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายณสนามซ้อมภายในเกโลลาบรุงกาโนก่อนจะลงสนามพบกับติมอร์เลสเต้ในเกมแรกของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30 นาทีโดยโค้ชวังได้เน้นไปที่รายละเอียดในส่วนต่างๆรวมไปถึงลูกตั้งเตะนะฮะอย่างไรก็ตามก่อนการฝึกซ้อมสพลน้อยวงแบ็คขวาทีมชาติไทยอายุ23 ปี กล่าวบอกว่าตอนนี้เราพร้อมเกินร้อยแล้วและก็พร้อมสำหรับเกมแรกแล้วครับสำหรับตัวผมเป็นรายการแรกอย่างเป็นทางการของตัวผมกับทีมชาติไทยก็พยายามทำผลงานในครั้งนี้ให้ได้ดีที่สุดพาทีมคว้าแชมป์มาครองให้จงได้ทีมมอริสเต้ก็เป็นทีมที่ดีเราจะไม่ประมาทอย่างแน่นอนทุกคนก็พร้อมพยายามจะปรับจูนเข้าหากันตลอดและเราเองนั้นจะพยายามทำเต็มที่เป้าหมายส่วนตัวก็จะพยายามทำให้ได้ดีที่สุดและจะคว้าแชมป์กลับมาให้จงได้แฟนบอลไทยทีมชาติไทยพรุ่งนี้ขอติดตามกันเยอะๆนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ